สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดี ไปยังอายาตุลลอฮ์ไซยิด อิบรอฮิม รออีซี ในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี แห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดี ไปยังอายาตุลลอฮ์ไซยิด อิบรอฮิม รออีซี ในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน ในวันที่ 5 สิงหาคม 2564 ความว่า พระท่านอายาตุลลอฮ์ไซยิด อิบรอฮิม รออีซี ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน กรุงเตหะราน ในโอกาสที่ท่านเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดี ประสบแต่ความสำเร็จและความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวอิหร่าน มีความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศไทย และสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน จะดำเนินรุดหน้ายิ่งขึ้น และก่อให้เกิดการพัฒนาเพิ่มพูนความร่วมมือกันต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เชิญผ้าไตรน้ำสงพร้อมเครื่องสักการะไปถวายแด่พระราชวชิรคุณวัดดอยพระเจ้าตนหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เชิญผ้าไตรน้ำสงพร้อมเครื่องสักการะไปถวายแด่พระราชวชิรคุณหลวงพ่อทองแดงวรปัญโย เนื่องในโอกาสอายุวัฒนมงคล 67 ปี ณ วัดดอยพระเจ้าตนหลวง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ พระราชวชิรคุณนามเดิมว่าทองแดงสุวรรณเพชรเกิดเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2497 ที่บ้านโคกศรีอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร บรรพชาเมื่อปี 2515 และอุปสมบทเมื่อปี 2518 ที่วัดศรีชมพูอำเภอสว่างแดนดินซึ่งได้ศึกษาหลักธรรมกับหลวงปู่อ่อนญาณสิริหลวงปู่วันอุตตโมและหลวงพ่อประสิทธิ์ปุญญมากโร จากนั้นในปี 2524 ย้ายไปจำพรรษาที่จังหวัดเชียงใหม่ณ วัดป่าโป่งเดือดกับวัดอรัญญวิเวกอำเภอแม่แตงและได้ศึกษาธรรมกับหลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปฏิโป ในปี 2532 ได้ย้ายไปจำพรรษาที่วัดดอยพระเจ้าตนหลวงจนถึงปัจจุบันซึ่งพระราชวชิรคุณนับเป็นพระกรรมฐานทางภาคเหนือที่มีวัดปฏิปทาน่าเลื่อมใสทั้งเป็นพระสุปฏิปันโนผู้มีสมถะเรียบง่ายทำให้เป็นที่เคารพนับถือของศิษยานุศิษย์จำนวนมาก ทั้งนี้เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชวชิรคุณอดุลธรรมยานนิวิตยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลต่างๆเพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 วันนี้ที่โรงพยาบาลวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายแพทย์สุนทรโรจน์สุริยาวงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวังน้อยรับมอบอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบจ่ายอากาศบริสุทธิ์ PAPR จำนวน 5 ชุด ชุด PPE จำนวน 300 ชุด และหน้ากาก N95 จำนวน 500 ชิ้น ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์พระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศเพื่อป้องกันบุคลากรทางการแพทย์และรักษาผู้ป่วยโควิด -19 โดยอุปกรณ์ต่างๆมีความจำเป็นในการป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ขณะทำการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 หรือแพทย์ที่ต้องทำการผ่าตัดระบบทางเดินหายใจให้ผู้ป่วยและมีความเสี่ยงสูงที่ต้องสัมผัสผู้ป่วยเป็นเวลานานซึ่งสามารถป้องกันเชื้อโรคขณะปฏิบัติงานและตรวจรักษาผู้ป่วยโดยป้องกันอันตรายจากเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายโดยผ่านทางระบบหายใจและการสัมผัสโดยตรงไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังน้ำหนักเบาสามารถป้องกันร่างกายจากการสัมผัสกับเลือดหรือของเหลวที่ปนเปื้อนเชื้อโรคสารเคมีและไอระเหยที่เป็นอันตรายและสามารถทำความสะอาดนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ทั้งนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดในพื้นที่สีแดงเข้มซึ่งโรงพยาบาลวังน้อยนอกจากจะต้องดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 แล้วยังต้องให้บริการรักษาผู้ป่วยปกติอื่นด้วย ทั้งนี้มูลนิธิชัยพัฒนาขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสู้ภัยโควิด -19 และขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 067-300487-3
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบอาหารเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 วันนี้ที่อาคารศรีจุลทรัพย์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบอาหารปรุงสุกให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ต่อเนื่องเป็นวันที่ 24 ซึ่งได้สนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อยที่ได้รับผลกระทบกว่า 70 ร้านโดยเน้นย้ำเรื่องความสะอาดและปลอดภัยตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคอย่างเคร่งครัด และได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่เขตปทุมวันเป็นตัวแทนมารับมอบอาหาร 4,000 กล่องนำไปมอบให้กับตัวแทนชุมชนและแคมป์คนงานในพื้นที่เขตปทุมวัน ทั้งนี้ผู้มีจิตศรัทธาที่จะให้มูลนิธิส่งต่อน้ำใจไปช่วยเหลือในโครงการเพื่อนพึ่งพาเพราะเพื่อนไม่ทิ้งกันสามารถบริจาคสมทบทุนโดยสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันทุกธนาคารหรือโอนเงินผ่านธนาคารกรุงศรีอยุธยาประเภทกระแสรายวันเลขบัญชี 114-0-06877-9 ชื่อบัญชีมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยสอบถามเพิ่มเติม 02 054 6546
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2564 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 7 ถึง 13 สิงหาคม 2564
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณธนสรอมาตยกุลดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ